สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับคุณยาย อันนี้อันนี้คือคุณยายเข็นรถเฟอร์รารี่ของคุณยายมาเนาะ
ค่ะ
อ่า ผมสวัสดีปีใหม่คุณยายเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีปีใหม่คุณยายครับเห็น
สวัสดีค่ะ
พอดีเห็นอยู่ข้างทางนะ
ค่ะ
ก็เลยได้สนับสนุนให้คุณยายทำอาชีพดีๆ แบบนี้ต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs> บ๊ายบายครับ และแล้วเราก็ได้สนับสนุนการทำดีให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
และนี่แหละครับคือสิ่งที่เพื่อนๆสนับสนุนให้ผมระหว่างทางที่ผมขับรถผ่านมาบังเอิญมาเจอคุณยายผมก็เลยสนับสนุนให้คุณยายทำอาชีพของคุณยายต่อครับ
มา ที่นี่คือบ้านสาราดินนะครับ คือผมชอบบรรยากาศที่นี่ก็คือเขามีการอนุรักษ์เรื่องของน้ำคลอง ที่นี่ชื่อคลองมหาสวัสดิ์นะครับ แล้วก็นี่คือสะพานที่เป็นสะพานเหล็ก นี่คือ signature ของที่นี่เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เจอ signature เรามาดูไปพร้อมกันครับว่า signature ที่นี่นะครับ มันจะสูง <laughs> ขนาดไหน และคลองที่เนี่ย เพื่อนดูสิที่เขาอนุรักษ์ไว้อะ สำหรับแม่น้ำลำคลองที่นี่ ดูสะอาดโหสะอาดตา ร่มรื่น ชุ่มชื่น รื่นรมนะครับ บรรยากาศก็ เรียกว่าถ้าเป็นการผ่อนคลาย พักผ่อนหย่อนใจ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครแบบว่ากำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบสงบสงบ ไม่วุ่นวาย ไม่เว่นเวอร์ นี่เลยครับ